ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง
ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม
เมื่อหมดความหวัง
พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมมหาแหม่งครับวันนี้ มาเกี่ยวข้าวกันนะครับผมที่แปลงพี่เพชรนะครับผมกับพันธุ์ข้าวกข85นะครับ ซึ่ง ดูให้ดูลักษณะโดยทั่วไปก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ก็สุกแก่แล้วนะครับผมเนาะ ก็ 100% นะครับผมเนาะสุกแก่ 100% แล้วนะฮะผมก็ ข้าวพันธุ์นี้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนทุกท่านรู้ดีนะครับผมเป็นข้าวหนักเนาะนะครับผมอายุก็มีแต่120อยู่แล้วนะครับผมเนาะพันธุ์นี้แปลงนี้นะครับผมเนาะก็อายุครบนะครับผมต้องเร่งเก็บเกี่ยวนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อเช้า ฝนตกหนักเลยนะครับผมจริงตกหนักตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเนาะอย่างเมื่อเช้านี้ก็ ตกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมวันนี้ก็เลยเร่งเก็บเกี่ยวนะครับผม เอารถเกี่ยวลงมานะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้รถมาลงแล้ว3คันนะครับผมก็ข้าวโดยทั่วไปเดี๋ยวให้ดูนะครับผมว่า สภาพข้าวโดยทั่วไปนะครับผมเนาะสุกแก่แล้วนะครับผมแล้วก็พันธุ์นี้อย่างที่หลายๆคนหลายๆท่านที่เคยทำแล้วก็ผมก็พอจะทราบดีอยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นพันธุ์ข้าวหนึ่งที่ แพ้ในเกี่ยวกับพวกโรคใบไหม้หรือราน้ำค้างอะไรต่างๆนะครับผมเนาะก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีเป็นบางแอ่งบางลุ่มบางดอนนะครับผมเนาะที่เป็นปัญหาในเรื่องของ พวกโรคใบไหม้ต่างๆนะครับผมตรงไหนที่มีใบไหม้ก็จะ ข้าวมันก็จะกุดลงไปนะครับผมเนาะข้าวก็ จะกุดจะไอ้นี่ลงไปซึ่งมันก็ เป็นไปตามที่ตรงส่วนไหนที่มันมีปัญหานะครับผมเนาะแต่โดยทั่วไปนะครับผมเนาะ นี่อย่างให้ดูรวงข้าวก่อนนะครับผมว่าเห็น ข้าวสุกสวยนะครับตอนนี้รวงข้าวสุกสวยเหลืองสม่ำเสมอนะครับผมตรงไหนที่ ไม่มีปัญหาในเรื่องของพวกโรคนะครับผมข้าวพันธุ์นี้ก็จะ สุกแก่เหลืองอย่างนี้นะครับผมเนาะต้องแปลงนี้นะครับผมตกลงราคากันไว้ที่ 8,500 กับ 50 บาทนะครับผมเนาะก็ ยังยืนราคาพอสมควรนะครับผมก็ยังได้นะครับผมแต่ก็ ยังอย่างว่าเนาะเรื่องราคานะครับผมเราจะไป แตะต้องอะไรมากก็ไม่ได้นะครับผมเนาะก็คือเป็นราคาประเมินโดยทั่วไป นะผมได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็เอาบรรยากาศตรงนี้มาให้ชมกันไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะ พาเดินไปชมนะครับผมเนาะบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับผมเนาะทุ่งนี้ ว่าจะสวยดียังไงดีหรือเปล่านะครับผมเนาะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับผมตามกันไปดูเลยครับ มาดูหน้ารถเกี่ยวกันนะครับผมตอนนี้ก็ เพิ่งลงกันนะครับเพราะว่าเพิ่งได้เพิ่งลงมาเมื่อตอนบ่ายนี่เองนะครับผม ก็ได้กันไป2หน้านะครับ เพิ่งลงเกี่ยวกันนะครับผมตอนนี้ก็ ข้างในสวยครับข้าวข้างในสวยครับผมมาดูกันเลยครับ
ไม่นานก็พลันลืมแค้นแสนละอา ใจดีที่แพ้กับภูเขา ดวงใจ ไม่มีใครหรอกนะ คนลืมเขา เพื่อเข้ามา ในใต้น้ำ ไปได้อันเดียว ผู้เล่นเดียวหัวใจของคนหากแล้วสุดคนกบผู้ลูกยิงคนยิงยันหาปากมาเป็นอย่างนองคนกะไว้เขาหัดเจ็บแต่เขากับกลับบัดตัวมาเศร้าจอยเล่นเลือดหอยเขาที่ผู้ทำลืมขอกันลืมว่าได้ที่นางหน่อยอย่างวอน วอนด้วยความเมตตา เธอจะรับมาที่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มให้นะเธอจะยิ้มให้นะ
ผมนึกว่าทางนู้นแล้วผมก็เลยเกี่ยวไว้ตรง
อะไรน้อง เจ้า
ไม่ผมนึกว่า
เธอ
ใช่อยู่เนี่ยแหละบันได ก็เดินมาดูเรื่อยก็เลยดู
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่น ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้า คงผ่อนคลาย สายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องจือใส่ผู้ถือดอกไม้มาเพิ่นซื้อหยังคิดบางครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวหนุนตักคิดถึงรักนางจำได้หรือว่าลืมแล้วบ่สาธุเด้อคุณพ่อวันนั้นแม่ไทยหัวใจฉันมอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันคำวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่ สบายเป็นกระต่ายจะก็ยอมสองมือไหนสองมือไหนสองยอมจากดินฟ้ากระต่ายบินกลางนา กระต่ายบินกลางนาวันนี้จังลังคนลงพื้นดิน สิบชีขอคอยต่อไป ไม่เหมือนจะไม่ กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา เมื่อบางสนาเขาก็ทำคนเดียวคอย พ่อคนส่งเดินนาง พ่อคนส่งเดินนางเขามาใจส่งคืนมาก่อน ส่งคืนเดินนางนอน 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่น ฝากใจกระซิบหัวใจเบาๆพยายามเศร้า
ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวบรรยากาศนะครับผมที่ วันนี้นำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะการทำนา มาหนึ่งหนหนึ่งฤดูนะครับผมก็หวังพึ่งผลผลิตที่จะได้ สุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าหลายๆคนหลายๆท่านที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับผมคงได้ผลผลิตที่ดีและได้ราคาดังที่ตั้งใจไว้นะครับผมเนาะก็ ท้องไร่ท้องนาไม่เคยทิ้งเรานะครับผมเนาะ หนหน้ายังไง ทำยังไงนะครับผมก็เรื่องน้ำเรื่องท่าเรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับผมก็ ลอง คิดคำนวณดูดีๆนะครับผมว่าควรทำตอนไหนเนาะนะครับผมก็ใครที่มีปัญหาเหมือนเดิมเช่นเคยครับเรื่องโรคเรื่องแมลงก็ ส่งมาพูดคุยสอบถามกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมกับมหาแหม่งนะครับผมก็พร้อมที่จะ แลกเปลี่ยนกันนะครับผมตรงไหนที่เป็นปัญหาตรงไหนที่ มันเป็นข้อกังวลใจนะครับผมที่พอช่วยได้ก็จะช่วยแนะนำกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ มหาแหม่งก็คงจะขอลาไปกับบรรยากาศเกี่ยวข้าวท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเนาะวันหน้ามีเรื่องราวดียังไง จะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ขึ้นเมื่อบานเฮือนสามบ้านเก่าเขาเหม็นหน้าเจ้าให้ขึ้นเยาอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางคันเขาหมางเหมือนชายให้ส่งคืนเดินน้องให้ส่งคืนเดินนางน้อง